รู้เลยว่าไอ้ตัวแก๊งใหญ่ๆคนในเครือข่ายเคลื่อนไหวอยู่ตรงไหนเนี่ย ยังรู้เลยครับ ยังรู้เลยนะครับยังรู้เลยนะครับทหารเขาเหนือกว่าผม ทหารเขาเหนือกว่าผมนะครับ พวกเรา ประชาชนคนไทยไม่ต้องไปเครียดครับ รบกันยังไงเราก็ชนะมัน1,000,000%รบกันยังไงเราก็ชนะมัน1,000,000%ไม่กระทบกระเทือนถึง พื้นที่ภายในแล้วครับเราก็คอยส่งอาหารเสริมเป็นกำลังใจเสริมให้ทหารแนวหน้ามันจะเดือดร้อนประชาชนบริเวณแนวชายแดนหน่อยซึ่งหลุมหลบภัยอะไรทางเรานี้ก็ทำเตรียมพร้อมหมดแล้วนะครับท่านรัฐมนตรีอนุทินไปตรวจตรงนี้ดีกว่านะครับ เกณฑ์อสไปนะครับ เกณฑ์ชลบไปอะไรไปทำหลุมหลบภัยบังเกอร์พร้อม ให้กับชาวบ้านจะดีนะฮะท่านอนุทินนะฮะท่านอนุทินรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับคือรัฐมนตรีมหาดไทยจะ ไปตรวจเยี่ยมหลุมหลบภัยบังเกอร์เนี่ยโอ้โหข้างล่างแม่งจะรีบทำกันครับ จะรีบทำ นะครับ รบเราชนะ1,000,000%ครับ ใช้คำว่าชนะ1,000,000%นะครับ แล้วผมจะบอกว่าปะทะกันเที่ยวนี้ย่อยยับ เขมรย่อยยับเลย ไม่ใช่ทหารเขา นั่นอาวุธยุทธภัณฑ์เขาสู้เราไม่ได้จริงๆนะครับเขาสู้เราไม่ได้จิตใจทหารเขมรเขาก็ฮึกเหิมอ๋อไม่ฮึกเหิมครับเขาถูกบังคับมา เขาถูกบังคับมาจิตใจหนึ่งจิตใจเขาไม่ฮึกเหิม นะครับ แต่ถามว่าคนเป็นทหารมันสู้ด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ แต่เขาคิดว่ามันจะเหมือนปี54ไง ปะทะกันป๊อแปะป๊อแปะแถวแนวชายแดนอย่างนั้นนะครับดวลกันได้ปืนใหญ่อะไรอย่างนั้นเที่ยวนี้มึงจะเจอจุกจุก มึงจะเจอจุกจุกนะครับแต่ผมก็ พูดไปในฐานะผมเป็นรุ่นพี่ โน่นต้องฟาดโน่นฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตโน่น ถ้าสองคนนั้นบิงโกจบ สงครามจบ นะครับสงครามจบ เหมือนอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยเขาจะฟาดเนี่ยเขาฟาด เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ แต่ประเทศเราได้เปรียบครับ หนึ่งเขาไม่มีศักยภาพจะมาฟาด นายกเราได้ แล้วก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่มีประโยชน์ นะครับแต่ของเขาเนี่ยถ้าฮุนเซนฮุนมาเน็ตจบเนี่ยจบเลย แต่ของเราเนี่ยท่านนายกเรา เขาจัดการได้มันมีตัวขึ้นมาแทนเยอะแยะเลย นะครับ เยอะแยะเลยมันไม่จบ แต่ของคุณน่ะจบ นะครับ